สวัสดีพี่น้อง งานด่วนไฟไหม้อีกแล้ว เร็วๆหน่อยป้าเสร็จยัง เอาเห็ดออเรนจี ไปย่างเพราะว่ามื้อนี้เขาเฮ็ดเนื้อย่างหมูย่างกันบ่เนื้อย่างเฮ็ดหมูค่ะหมูย่าง3 มื้อแล้วเด้อข้อยออกจากบ้าน3 มื้อแล้ว อันนี้น้ำจิ้มแม่น้อยเอาไปกินส่วนโตเพราะว่าแม่น้อยบ่กินน้ำจิ้มทั่วไป เพราะน้ำจิ้มแม่น้อยกินน้ำตาลนั่นอันนี้เนาะเพราะว่าเมื่อวานแม่พินไปซื้อ น้ำจิ้ม อยู่ในวิลเลจนะคะ ยังบ่ได้กินกาแฟเลยน้องขวัญก็เร่งเร่งป้าเสร็จยังว่าซั่นโอ้ยกูยังบ่ได้กินฮอดกาแฟอยู่ขวัญ มึงบอกเที่ยงอันนี้ฮอดแต่11 โมง มึงบอกป้าเที่ยงว่าแม่นบ่ เพราะว่าแม่น้อยต้องกินคอลลาเจนก่อนไปเนาะ เสร็จยังเสร็จยังจะไปรับหนูรอแล้วหนูรอแล้ว โอ้ย งานด่วนงานไฟไหม้ก็มาอีกแล้ว มื้อนี้สิได้เจอกับแม่ปูนะจ๊ะ ทุกคน กินกาแฟกับคอลลาเจนก่อน จักขู่เด้อจักขู่เด้อ งานด่วนงานไฟไหม้ กินบ่ทันสิเอาแก้วขึ้นรถเลย เบิ่งตามันโทรเข้ามาเอาหันตัดสาย อันนี้คาปูชิโน่ซื้อมาแต่โดนๆแล้วสิกินให้มันหมดกระป๋องเสียดาย ฮะอีกรอบหนึ่งหมดพอดี คาปูชิโน่ฟ้าอยู่ใส่ นี่ค่ะกินแค่นี้ค่ะ คอลลาเจน
Äta först.
Måste dricka พ่อใหญ่ว่าเจ้าสิกินก่อนเดี๋ยวเขาก็กินอันนี้ก่อนแล้วเนาะทุกมื้อเขาก็กิน ยามเช้าอยู่แล้วคอลลาเจน Se jag klockan tar komma hämta. Nu sa hungrig hungrig. บอกป้าว่าเที่ยงสิมาหับบัดนี้หิวไวๆหน่อยป้าว่าซั่น
Så kommer nu.
Men hon inte sova hemma. Efter hämta kompis från Gävle. Hon går sova i Kungsgården med kompis.
Jaha.
Som jag har handlat thai mat med hennes mamma ibland och gris. เมื่อคืนนี้ ให้ป้าไปเป็นหมู่ได้ฮับหมู่ไปกินเลี้ยง ไปฮับหมู่อยู่จังหวัดแล้วบัดนี้ส่งป้าอยู่บ้านแล้วเลยไปนอนบ้านหมู่อยู่เมืองข้างๆ สิมาฮับป้าตัวบัดนี้ ไปกินเดี๋ยวแม่บีโอ้ ปูสลุตยบคคันทอร์เซนฮุนทอชิคลา ทินฮุสพิน ปู
På.
ปู hon jobbar till klockan 12
Jaha.
แม่ปูเลิกงานเที่ยงก็สิปั่นจักรยานมาบ้านแม่พิน ฟ้าวหลายมันก็ฮ้อนเนาะสิลวกปาก พ่อใหญ่ว่าโทรออก3มื้อเรียงกันแล้วเอาสิเฮ็ดจั่งใดซั้นนะ ก็บอกว่าคันมันว่างก็คือว่างตรงกันมันบ่ว่างก็บ่ว่างเลยเนาะ มื้อวานนัดแม่ปู Igår skriva till Bo tänka vad hon slutar jobba klockan 2 sen hon komma när efter klockan 2 slutar jobb hon ska gå jobba städa hotell i Högbo.
Jaha.
Hon har extra jobb också.
Ja.
บอกแม่ปูว่าเมื่อวานเลิกบ่าย 2สิมากินเมี่ยงเพิ่นบ่ได้มากินเลิกบ่าย 2ผัดงานเขาเขาให้ไปทำความสะอาดโรงแรมงานพิเศษก็เลยไปเฮ็ดงานโรงแรมงานพิเศษก็เลยว่ามื้อนี้มึงอย่าตั๋วกูเด้อ พวกกูสิได้ไปซื้อของมื้อวานก็เลยพากันไปซื้อกับข้าวอยู่จังหวัด อันแม่บีนี่ก็จักสิมาบ่มา คันว่านัดแม่บีพวกเจ้าบ่ต้องตั้งใจถ่าดอก แม่บีนั่นปล่อยมันไปค่ะ ปล่อยมันไปกับสายลมเอาอะไรกับมันไม่ได้หรอก แน่นอนบ่ได้กับแม่บีนะ ไปกินข้าวบ้านมันซัวสิได้กินโอ้คันบ่ฟ้าวเฮ็ดบ่ได้กินจ้า เดี๋ยวรอเจอกันเลยค่ะ อยู่บ้านน้องขวัญให้ครบทีมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะด้วยรักจากใจจ้า ยังไม่ได้จบคลิปนะคะไปก่อนจ้า มาเด้อบาดนี้แม่ปู่กำลังเลิกงาน ผักก็ใส่ไว้แล้วน้องขวัญเขาบอกกินน้ำซุปอันนี้
อันนี้เอ้าไม่ใส่น้ำเหรอ
ยังรออันนั้นเดือดอยู่ นู่นวางฝั่งนู้นเลยเอาวางเลยนั่นป้าแบ่งที่ไปแล้ว
หนูลืมไปว่ามันไม่กินน้ำซุปก็กลับด้านนะให้มันอยู่ด้าน
เออก็ให้มันมาอยู่ฝั่งนี้มึงต้องมาอยู่ฝั่งนี้งั้นน่ะ เพราะมันจะได้อยู่ฝั่งนู้นเลย
มันไม่กินน้ำซุป
เห็ดออรินจิลืมตัวละเอาไปใส่กระตาก่อน โอ้ไปใส่กระตาก่อนเอาไปใส่ย่าง
แม่กับป้าน้อยจะเมากัน
เมาอะไร
เมากัญชา
โอ้ย ทออันกระจิบนี่โอ้ยตายแล้วเห็ดตกไปอยู่ในน้ำจิ้มไอ้ขวัญแล้วจะได้ กินมันสดๆเนี่ย แซ่บดีเห็ด มันกินสดก็ได้ใช่ไหม
อะไร
เห็ดออเรนจิ
หนูไม่รู้หนูรู้แต่เห็ดไอ้นั่นนะกินสดได้
กินแล้วนี่แม่ปูโทรไปแล้วบ่รับสายสงสัยกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า กินไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องตั้งไว้อยู่นี่แหละเบิดมือแล้วมื้อนี้ แซ่บ ย่างกระแซบลวกกระแซบตับนะ
เอามันมาแล้วนี่
อะไร
กระดาษเหรอ
ไม่ฝั่งป้านะฝั่งมึงยังไม่ไป ไม่เป็นไรหรอก อีกรอบหนึ่งได้อยู่ กับเห็ดก่อน เอาเห็ดย่างก่อน กินคือญี่ปุ่นดูเฮา
ถามมันให้คนละมันคนละมันถ้วยเล็กๆกับมันกิน
อ๋อ
ว่าแม่นเฮ็ดให้หลานว่าใดว่าแม่นตัวนี้
เอา
เฮ็ดให้ป้ามันตัวนี้
กินเองเหรอ
มันกินเป็นอยู่บ่นักร้องสองคนน่ะ
บ้ามันกัน ไงแม่น้ำแดง
เอาไปโซ่มันเบิ่งน่ะอยู่อยากกินบ่นี่ โซ่มันเบิ่งในถ้วยซะก่อน
เพราะว่าตอนนั้นที่อยู่บ้านเก่ามันทำให้มันแล้วมันไม่กิน
แค่แต่อีปับมันเราเหียน
เออ
โอ้อีปับเหียนคนเดียว
โอ้ยทั้งบักเหียนทั้งอีปั๊บกับบักเดียวนั่นล่ะ
ให้ป้าไปแหละมันไม่กิน
ผู้ลางคนก็แซ่บขีบตะเกียบเพิ่งเป็นมือแรกพี่น้องเอ้ยขีบบ่เศร้าบัดนี้
ป้าปั๊บ
ทำไม
ปั๊บวินูแอตตาอะไรอินเตอร์เทสใต้ยายพินก่อนนู่น
เขียน
กินไหม
ตา
อีตุ้มนี่
ถามมีเพชรที่มันกินไหมเย็นๆน่ะ กินน้ำแสงใสเป็นอยู่บ่เพชร
เอ้ยแล้ว
แล้วกูสิเว้าภาษาบัดนี้ว่าจังได๋
ดำๆนี่มันกินบนเนี่ย
ชาวก๊วยอะไรนะ ลูกจัก
ชาวกล้วย
เพชรปั๊บเธอกินไหม
ปั๊บอีละฮอได้บอกโซ่
ปั๊บวัสซอมาม่า
Vadå?
วัสซอมาม่า
Vadå?
ดัสเปียล่ะ
Inte laddat det någonstans.
ยูแต่ฉันเห็น
Jag har inte gjort det.
ยู
ซื้อบ่
Jag har inte gjort det mamma.
มันลาดได้เกมไหน
โอ้มันโหลด
på YouTube นี่
มันโหลดเกมลงใส่เครื่อง
ดูแอตตาได้โอโซ่
นะลูกใจไม่ให้กันอีสคลาส
อ่ะสมอกอะ
Vad är det här svarta?
เออสโมกมันไม่อย่าเอาสีดำให้มันกินสิเอาน้ำแข็งกับมันหวานอ่ะ
กินเป็นบ่พระอา เพชรบ่ได้เห็นหลานกูก็ลืมซื้อหลาน เพชร วินดูสมอกาบุญดีวินดูแอตตาเมียจะพินไหมน่ะน้ำแข็งใสน่ะ
ได้อีสนะลูก
ดูสิเอาเพลงปิดเพลงก่อนลูกปิดเพลงก่อน ไปเบิ่งไปเบิ่ง
Vilken is?
นั่นนั่นนั่นเอาไหม
กินเป็นบ่ลูกฝรั่งไปเบิ่งดูนั่น
ได้เช็คนะลูกอีส
ไหน
Vilken
เขาทำอยู่ป้าพินทำอยู่น่ะ
Åh. Är det snö?
เออเสนอแหละ โอ้ย
Vad är det?
เออเลยเสนอสมอกาสมอกาเบิ่งสมอก
โอ้
อีสอีสบ่แม่นเสนอดอก น้ำแข็ง โอเคบ่
เอา
Smaka is med soft.
เอาไหมเอาไม่งั้นก็ให้น้องน้องไปกิน
หมอมันบ่กินดอกพิน
ให้ป้าพิน น้ำแดงใส่ให้อีกหน่อยบักเหียนนะ
เฮ้ยเนาะ
มันว่าจะกินง่ายดอกอีจอยนี่
แม่บ่พากิน
เอาไหมกินไหม เออกับบอลชดนั่นแหละ เอาเนี่ย โอ้ยเปลี่ยนลงไปได้ป่ะลูก
Det var med. Det är jättegott.
ฮะ เอาอีกใช่ไหม
เย็ดตะกอดไปเฮ็ดใส่ถ้วยหน่อยเขาเลย
อะไรอ่ะ
หมูบาดนี่ บ่กินแล้วน้ำแข็งใสมากินหมูน้ำแม่บ่
มันกินบ่เป็นก็ยังว่า
ยังว่าเด็กน้อยฝรั่ง มันกินบ่เป็นแม่นบ่เคยพากินยังว่า เอาใครไปโหลดแม่งก็ถ้วยไม่ให้เขากินของเขาโลด
มันเป็นอีแห้งอีแห้งมันกินเป็นอีแห้งกันน่ะ มักกินเลยล่ะ
Mamma, vad heter den där köttbullen?
ไปไปชิกูด โอ้ยฮีมึงโอ้ยเนาะ สิเฮ็ดหยังกะนัดแน่กูละเมื่อย กูละสิตายแล้วกูจะตกเก้าอี้ตายรอบสองแล้วเนี่ย วังหันกะตะเกียบจนว่าหลุด สิปั้นน้ำแข็งกับบอกกันนัดกันแน่บ่แม่นสิมาจวดทั้งหลังแล้วกูก็ตกใจ
นี่มาอีกแล้ว
ซ้อมเทื่อแล้วกูเลยสิตกเก้าอี้ตายย้อนน้ำแข็งใสนี่แหละ มันสิได้กินแซ่บดอกร้านกันแย่ง ว่าที่แรกเห็นปั้นว่ามันสิให้หลาน
มันไม่กิน
นับหยังอีกล่ะ มื้อนี้วันที่15บ่ต้องคิดเยอะมื้อนี้15
วิ่งสิเลย
โอ้ย
อ่ะพี่พินตะเกียบอีกไหม
มื้อวานย่างมานี่เด้ อันมื้อวานย่างมานี่หลังตึกน้อยนี่มาเห็นแบงค์50ย่างข้ามแล้วว่าสิบ่เอาเพิ่นว่าคันเอาแล้วมันสิเสียโศกไง อุ้ยเลยเสียดายแบงค์50ย่างกลับไปเอาปู่เอ้ย ตกยามมื้อแลงมาใจอื้อเลยกูส่งของ <laughs> ส่งเงินให้ลูกซื้อของไปซื้อกับข้าวเบิด2,000 กว่าคน
เดี๋ยวนี้หนูสอนป้าอันนี้ป้าน้อยทำเป็นละ
ก็เป็นแล้วไงถึงว่ามึงกินไม่หยุดสักที พอมันกินกับตะเกียบแล้วมันได้รสชาติใช่ไหมมันคนละอย่างมันกินของพวกนี้มันต้องกินกับตะเกียบเนาะคือจังไปต่อก๋วยเตี๋ยวจังสิ
Maten eller efter det där.
อะไรนะ
Varför går